ถนอมรอดตะไหวครับ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ตอนนี้แบบ2-3 เดือนนี่ตาไม่ค่อยดีมันก็พริบกระพริบ
ตากระพริบถี่เกินเหตุ
ครับ
มองเห็นชัดไหม
ไม่ค่อยชัดแล้วก็เดี๋ยว
ตาก็มองเริ่มไม่ชัดแล้วมีสุขภาพอย่างอื่นอะไรที่ไม่ดีอีก
ครับ แล้วก็ ปัสสาวะไม่ค่อยออกครับ
ปัสสาวะไม่ออกอีก
ครับมันช้าแบบจะออกช้าครับ ต้องนานไปจะออก
ตากับปัสสาวะแล้วมีอะไรอีก
และ
อย่างอื่นไม่มีปัญหา
มีครับที่บ้านก็ป่วยฮะ
แฟนเหรอ
ครับแฟนป่วย
อ๋อภรรยาก็ป่วยอีก
แบบ ครับขาไม่มีกำลังอย่างเดียว
กี่โรคอ่ะ
เป็นเบาหวานนะ
เป็นเบาหวานอีกสามีภรรยาป่วยเป็นโรค ที่ค่อนข้างจะพิสดารหน่อยฉี่ไม่ออกบ้างตากระพริบบ้างเบาหวานบ้างใช่ไหม
ครับ
เจ็บเนื้อเจ็บตัวที่สำคัญที่สุดการงานการเงินติดขัด สาเหตุก็คือไปทำแท้งหนึ่งคนพาไปทำแท้งอีกหนึ่งคนกุมารอีก3 คน
ไอ้ไข่นี่ผมเช่ามาสององค์รวมเป็น
เช่ามา2 องค์เอง
ต้องสองเลยครับงั้นต้องมีสององค์เพิ่มมาอีกองค์นะตอนแรกผมองค์เดียว
อ้าว แล้วก็มีครอบครูพ่อแก่อีกหนึ่งที่
ครับ
ท่านเทวดาเด็กทำแท้งกับที่พาไปและกุมารอีก3อยู่ครบหรือเปล่า
คือสี่
กุมาร4เหรอ
ไข่สองไข่
ไข่สองครับ
เช่าไข่มาสององค์
ก็รวมเป็น4ไง
ครับ
เด็กทำแท้ง2 คนอยู่แล้วเด็ก1 คนแล้วก็พาไปอีก1 คน
พาไปหนึ่ง ครับ
แล้วก็กุมาร2
ไข่สององค์
กุมารสี่ในนี้มันเขียนว่า
กุมารเป็น4เด้ ไข่ด้วยแล้วกุมารด้วยใช่ไหม
ไม่กุมารสองและไข่สององค์
ก็เป็น4ไง
เป็นสี่องค์ใช่ครับ
ไม่ไข่ไม่ไข่ไม่รู้แหละรวมไปทั้งหมด
อ๋อต้องรวม
อยู่ครบหรือเปล่าเด็ก1เด็กเคยทำแท้ง1แล้วก็พาเขาไป1กุมารอีก4อยู่ครบหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่ครับสี่
อยู่ครบท่านเอ๋ยอยู่ได้เลยนั่นแหละ
แล้วทำให้สุขภาพพิสดารเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละหนาคงแค้นในใจแหละค่ะได้เจ็บป่วยหนาด้วยนั่นแหละ
ถึงขนาดฉี่ไม่ออกเลยเหรือ
อาการของเด็กแหละท่านเอ๋ยส่งผลเลยนั่นแหละหนาเขาเจ็บปวดตรงไหนแหละครับส่งให้พ่อแม่หนาให้เป็นอาการเช่นนั้นเอ๋ย
อีกคนนึงก็นอนเบาหวาน
ครับ
ใช่ไหม
เดินได้แต่ว่าต้องใช้สี่ขาเดินนะ
ก็เรียกว่าไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่
ใช้ walker ไม่มีเลย ครับครับ
คำถามต่อไปก็คือว่า เด็กจะไปเกิด ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นแหละ
กุมาร4
ประมาณอีก4ใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
อีก40 วันนั่นเอ่ย
เป็น70ไหวไม่ไหว
ไหวครับ
จ่ายเมื่อไหร่
การเนี่ยวันที่2เนี่ยวันเข้าพรรษานี่มา
2 สิงหานี่เหรอ
ครับ
2 สิงหาจะเริ่มบวชให้เลย
ครับ
ชายหรือหญิงกันเล่าแน่
มัน
ชายหรือหญิงพอรู้ไหม
ก็เห็นก็เพราะเขาว่าเป็นผู้หญิงอะไปดูเขาบอกเป็นผู้หญิงผู้หญิงลูกแล้วก็ผู้ชายเป็นที่พาไปใช่ป่ะครับ
ค่ะหลวงตา
หญิงกี่คน
หญิงหนึ่งคนชายหนึ่งคนค่ะกุมารเป็นสี่เลยค่ะ
กุมารชายล้วน
กุมารชายล้วนค่ะหลวงตา
กุมารก็กับผู้เด็กก็เป็น5ชาย1หญิง
ค่ะ
โอเคชื่ออะไรบ้าง
ชื่อเหรอคะหลวงตา
ใช่แล้ว
มีตั้ง6 คนน่ะปู่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็1 ถึง 6ไปเลยอะค่ะ
เรียกเขาลูก1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5ลูก6 กรวดน้ำอุทิศผลบุญให้เขาไป1
ครับผม
ถึง 6อ้าวกินอะไรบ้าง
นี่ค่ะ
กินอะไร
กินได้หมดทุกอย่างค่ะหลวงตา
อ้าวจัดไปเลย น้ำหนมก็ตามสบายให้มากพอควร
ครับ เพราะ
ตาหนูง่วงนอน
ง่วงนอน
ค่ะ
ง่วงนอนแล้วไม่กินเหรอ
อยากนอนมากกว่า
ง่วงนอนทำอะไรไม่ได้
ผมสวดมนต์ทุกคืนนะครับไม่ได้หยุดมา สวดมา20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี
ครับ
เธอเหรอ
ครับก็กะอุทิศให้เขาอะแต่เขาไม่รู้จักชื่อเขาคงไม่ได้หรอก
ได้ไหม20 ปีผ่านไป
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ให้ใครก็ไม่รู้
หลวงตาง่วงนอน
รีบๆบอกจะได้กลับไปนอน
เดี๋ยวรีบๆบอกมาจะได้กลับไปนอนอ้าว กินแล้วแต่น้ำหนมจัดให้เขาตามนี้
ไม่สังฆทาน
เสื้อผ้า
ปล่อยปลา
เสื้อผ้าเสื้อชุดฟุตบอลหมดเลยก็ได้ค่ะ
ชุดฟุตบอล6 ชุดเลยทั้งชายทั้งหญิงตามนี้
ครับผม
ได้หมดนะคะหลวงตา
โอเคปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะ
ปล่อยอะไร
ปล่อยกบค่ะ
กบกี่ตัว
กบ6 ตัว
กบ6
ผม3 โลพอแล้วค่ะ
ขม3 โลสังฆทาน3 ชุด
ได้ค่ะ
ตามนี้ วันที่เท่าไหร่วะ2 สิง
หลวงตา หนูขอไอติมด้วยนะคะ
วันที่ 2ครับวันเข้าพรรษา
เอาอะไรนะ
ขอไอติมด้วย
ครับผม
ไอติมเพิ่มเข้าไปด้วยน้ำหนมเซเว่น
ได้ครับครับ ครับผม
ข้าวปลาให้เยอะหน่อย
ครับ
ค่ะ
เด็กต้อง6 คน
ครับผม
ตั้งใจบวชนะ
ครับวันที่2นะ
บายบายไปได้
ครับ
ค่ะหลวงตา
ไปนอนซะ
ไปนอนก่อนนะคะหนูง่วงนอนอ่ะ
สาธุ อะไร